ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
คุณต้นสวัสดีครับ
สวัสดีป้าออสครับ
ประสบการณ์ของคุณพ่อ
ใช่ครับป้าออส
นะฮะแล้วก็ใกล้ๆใกล้ๆกรุงเทพนี่เอง ได้เลยต้นเชิญตามสบายฮะเชิญฮะ
ครับผม ครับผมสวัสดีป้าออสพี่รถแอดเอ็มแอดหลิวแล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่คุณพ่อเล่าให้ฟัง ก็คือจะพาย้อนเวลาไปค่อนข้างนานสักหน่อยประมาณ60 ปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ก็พ่อเล่าให้ฟังว่าสมัยที่พ่อเป็นเด็กๆอยู่ที่จังหวัดนครนายกเนี่ย
ฮะ
ตอนนั้นเนี่ยก็คือตอนเป็นเด็กๆเนี่ยบ้านของพ่อเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับวัด แล้วก็ทางพวกปู่ทางอะไรทางย่าทางนั้นนะครับ
ฮะ
ก็เหมือนจะเป็นเด็กวัดไปด้วยเลยครับป้าออด
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยพ่อก็จะมีเพื่อนแล้วก็มีลุงมีที่อายุจะไล่ๆกันนะครับก็คือจะเด็กๆหน่อย
ฮะ
ก็คือเรียกได้ว่ากำลังซนเลยทีเดียวละ วิถีชีวิตของพ่อนะครับตามเด็กตามบ้านนอกตามอะไรอย่างเงี้ยป้าออดก็หนีไม่พ้นพวกยิงนกตกปลาออกหาอะไรกันตอนกลางคืนตอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออเออ
ซึ่งพ่อก็จะมีพี่ชายอยู่คนหนึ่งก็คือเป็นลุงเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนของพ่ออีกคนหนึ่ง
ฮะ
ก็คือจะติดสอยห้อยตามกันไปในทุกๆครั้งที่แบบว่าออกไปเที่ยวไปนู่นไปนี่กัน ก็ ทีนี้เนี่ยพอตอนกลับเนี่ยก็จะกลับกันค่ำๆมืดๆป้าออส
ครับ
แล้วบริเวณที่จะต้องเดินทางกลับเนี่ยมันก็จะต้องผ่านวัด
อืม
ผ่าน ต้องข้ามสะพานกลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งวัดเนี่ย พ่อบอกว่าพวกชาวบ้านพวกปู่พวกย่าอะไรเนี่ยก็บอกว่ามันมีผีดุ
ฮะ
แต่พ่อกับเพื่อนเนี่ยก็ยังไม่เคยเจอคือได้ยินแต่เขาเราบอกว่าอย่างผีดุนะอย่าออกไปกลางคืนนะอะไร อย่างเงี้ยนะครับ
ฮะ
แล้วคือที่น่ากลัวเนี่ยพ่อบอกว่า มันก็จะเป็นสะพานที่ใช้ข้ามคลอง พ่อบอกว่าสะพาน สมัยนั้นเนี่ยมันจะเป็นสะพานเป็นเหมือนไม้นะหน้าแต่ป่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าไม่ทัน
เออ
ก็ เขาก็จะเอาไว้ใช้ข้ามคลองนะครับซึ่งสมัยนั้นเนี่ย
ฮะ
การคมนาคมก็จะมีทางเรือกันซะเป็นส่วนใหญ่นะป้าออส
เรือ ครับ
ครับแล้วทีนี้พอตกเย็นหรือเวลากลางคืนเนี่ยพ่อบอกว่าทางแถวบริเวณสะพานแถววัดนั้นเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีคนกล้าผ่านสักเท่าไหร่
ฮะ
ทีนี้เนี่ยมีวันหนึ่งพ่อเล่าให้ฟังว่าขณะที่กำลังไปเที่ยวเล่นหาปูหาปลาอะไรของเขาเนี่ย จะมาทั้งวันแล้ววันนั้นเนี่ยก็เดินกลับกับลุงแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่ง ขณะที่กำลังจะเดินข้ามสะพานเนี่ยป้าออส
ฮะ
ก็เหลือบไปเห็นว่าไอ้ตรงบริเวณตรงกลางๆสะพานเนี่ยมันมีเป็นเหมือนกอผักตบชวาเนี่ยลอยอยู่ข้างๆสะพาน
อา
ซึ่งทั้งพ่อบอกว่าทั้งพ่อทั้งลุงแล้วก็เพื่อนเลยก็เห็นแหละว่า เอ๊ะทำไมมันแปลกๆคือดูมันแปลกๆคือรู้สึกได้เลยก็บอก ขณะที่กำลังเดินเดินกันอยู่นั้นเนี่ยพ่อบอกว่ารู้สึกเหมือนว่าไอ้กอผักตบเนี่ยป้าออส มันค่อยๆลอยตาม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 มาเรื่อยๆอ่ะ
ตามใคร
ตามทั้งสามคนอ่ะ
ไปถึงลอยขวางคลองเหรอ
ป้าออส คือลอยคืออย่างพ่อผมเดินบนสะพานเนี่ยมันก็ลอยตามน้ำมาป้าออส
มา
ลอยตามมาครับ
แสดงว่าต้องลอยขวางคลองมาสิ
อ่ะน่าจะอย่างนั้นนะป้าออส
ใช่ไหมเออ
ใช่ ก็คือค่อยๆลอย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 พอ พวกพ่อพวกลุงพวกเพื่อนในเห็นว่าเอ้ยมันเริ่มแปลกๆแล้วก็เลยหันไปมอง
อืม
ปรากฏว่าป้าออสสิ่งที่เห็นคือไม่ใช่กอผักตบแล้ว คราวเนี้ย สิ่งที่พ่อกับลุงทั้งสามคนเนี่ย
อืม
ที่เห็นเนี่ยคือเป็นหัวกะโหลกป้าออส เป็นหัวกะโหลกคน
บ้าหัวกะโหลกลอยน้ำได้ไงอ่ะ นั่นดิ
ครับคือเป็นหัวกะโหลกป้าออสแล้วก็มีเหมือนเป็นผมอะเหมือนพยุงอยู่ข้างล่างป้าออสคือ ป้าออสเห็นผักตบไหมที่มันจะมีแบบเป็นฝอยๆลอยอยู่ข้างล่างอะ
เออเออเห็นเห็นเคยเห็น
นั่นแหละเหมือนอย่างนั้นนะป้าออสคือเป็นลักษณะ เป็นกะโหลกคนแล้วก็มีผมอยู่ข้างล่างแล้วก็ มีแต่ช่วง ตัดตรงคอลงมา
ว้ายจริงเหรอก็คือศพนั่นเองเป็นหัวคนเหรอ
ป้าออส ใช่ ใช่คือแต่ช่วงคอลงไปเนี่ยไม่มีรอยอยู่ในน้ำ
ว้าย
พอพ่อบอกว่าพอหันไปเห็นแค่นั้นเนี่ยยังไม่ทันจะทำอะไรเลยคือยังไม่ทันที่จะวิ่งหรือว่าจะร้องจะอะไรเลยป้าออส สิ่งที่เกิดขึ้นจากนั้นคือไอ้หัวกะโหลกที่ว่าเนี่ยป้าออสมันพุ่งขึ้นมาจากน้ำอ่ะ
ว้าย จริงเหรอ
ป้าออสนึกถึง
กล้าแล้วเชียว
ปลาที่มันเหมือนกระโดดพุ่งขึ้นมาจากน้ำอ่ะทำท่าเหมือนจะมากัดพวกพ่อพวกลุงอ่ะ
เออเออ เออ
พ่อบอกโอ้โหพอเห็นตอนนั้นเนี่ยทำอะไรไม่ถูกแล้ว คือรู้แล้วว่าเจออะไรอ่ะ
เออ
ก็รีบวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทางเลยบอสคราวนี้คือเรียกได้ว่าวงแตกเลย
ครับครับ
ทีเนี้ยพอวิ่งหนีไปเนี่ยลุงก็หันมามอง พอหันมามองปุ๊บปรากฏว่าปอสมันยังไม่หยุดแค่นั้นจากตอนแรกที่ว่าเห็นลอยอยู่บนน้ำมาคราวเนี้ย
เออ
มันขึ้นมาบนสะพานแล้วเหมือนแบบว่า ค่อยๆค่อยๆกระโดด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 ตามมาปอส
ว้าย
พอเห็นอย่างนั้นปุ๊บ กระโจนกันไปคนละทิศคนละทางเลยป่าแล้วพอถึงบ้านเสร็จปุ๊บทีนี้ก็ไม่มีใครกล้ากลับไปดูหรือว่ากล้าหันไปดูอะไรเลยพอจนมาถึงบ้านเนี่ยก็เล่าให้ปู่ฟังว่าปู่เนี่ย พ่อเจอผีหลอกอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ปู่ก็ว่าเลยว่าก็ใครบอกพวกมึงให้กลับบ้านค่ำๆมืดๆขนาดนี้แล้วก็บอกแล้วว่าอย่าไปแถวนั้น เนี่ยเขาเจอกันเรื่อยแหละอะไรประมาณเนี้ยปู่ก็ว่าไป
เออ เออ ฮะ
พอหลังจากวันนั้นหนึ่งวัน พอได้ข่าวก็พ่อก็ได้ข่าวก็มีคนโดนผีหลอกที่สะพานนั้นอยู่อีก
ครับ
ก็ทีเนี้ยพอพ่อลุงแล้วก็เพื่อนเนี่ยพอได้ยินข่าวว่ามีคนโดนหลอกก็ยิ่งกลัวขึ้นไปอีก
ครับ
แล้วสมัยก่อนนะป้าออสก็คือที่พ่อเล่าให้ฟังนะพ่อจะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยบ้านก็จะอยู่ใกล้ริมน้ำกัน แต่ว่าห้องน้ำเนี่ย จะไม่มี คือเวลาจะถ่ายหนักหรือว่าจะขับถ่ายอะไรเนี่ยป้าออสเขาก็จะขุดหลุมจนแถวแถวริมน้ำเนี่ยป้าออส
ครับ ครับ
แล้วก็นั่งหย่อนลงไปอยู่อย่างนั้นอ่ะ
เออ
วันนั้นพ่อบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ยหลังจากที่นอนกันแล้วเนี่ยลุงเนี่ยรู้สึกเหมือนปวดท้อง พอปวดท้องมาปุ๊บห้องน้ำไม่มีทำไงล่ะทีนี้ก็ต้องไปหาที่นั่งนั่นแหละแถวแถวริมน้ำแหละป้าออส
เออครับๆ
ขณะที่กำลังนั่งอยู่เนี่ย ลุงบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนมีคนพายเรือมาจากไกลๆที่ลุงได้ยินเพราะว่าตอนเวลากลางคืนสมัยก่อนเนี่ยป้าออสคือมันจะค่อนข้างเงียบมันจะเงียบสงัดเลย
ครับ ครับ
ถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ย
จะได้ยินชัดเออ
จะได้ยิน ครับก็ขณะที่ลุงบอกว่าขณะที่กำลังเพ่งตาดูเนี่ยก็เพื่อที่อยากจะรู้ว่าเป็นใครพายเรือมาอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะครับ
เออ
ก็พอเพ่งไปพอเพ่งไปเพ่งมาป้าออสเรือลำนั้นพายมาใกล้ๆเนี่ย ลุงบอกว่าที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่เรือ
โอ๊ย
ป้าออสมันเป็นเหมือนเป็นโลงศพอะ
เออ
ลอยมาในน้ำอะเหมือนมีคนพายอยู่อะ
เอ อๆ
แล้วไอ้คนที่นั่งอยู่บนเรือมันก็ไม่ได้พายธรรมดาป่ะออสมันเอามือมันอะสองข้างอะพายเหมือนเป็นพายป่ะออส
เออ เออ
คือเป็นมือยาวๆมือใหญ่ๆอะพายแทนอะ
เออ
ซึ่งขณะที่พ่อบอกว่าตอนที่ลุงเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นโลงศพนี่หว่าแล้วไอ้ที่พายอยู่บนนั้นมันก็ไม่ใช่คน
อืมๆๆ
พ่อบอกว่าลุงขณะที่กำลังจะลุกขึ้นอ่ะ
เออ
ลุงลุกไม่ได้ป่ะออส มันมีมือมาจับที่ขาลุง
อืม
จับขาสองข้างเลยคือเหมือนจับล็อกไว้อะแล้ว
ครับ
ที่ลุงเห็นคือเป็นมือ ซีดๆขาวๆบอกกำลังจับลุงอยู่ จับตรงครึ่งบนแค่ครึ่งตัว ส่วนไอ้ช่วงหน้าอกลงไปเนี่ยไม่มีอีกแล้วป้าออส
โอ้
แล้วลุงคือด้วยความมืดอะลุงก็เห็นหน้าไอ้หน้าของไอ้ตัวเนี้ย มันจมอยู่ในน้ำแล้วก็ตานี่แดงก่ำเลยป้าออส
เออ
ลุงบอกว่าขณะที่กำลังสติจะหลุด อยู่อย่างนั้นอ่ะ
ครับ
ก็ได้ยินเสียงปู่วิ่งลงมาดูพอดีเลย
เออ
แล้ว คือทางปู่เนี่ยเหมือนเขาจะมีพวกคาถาอาคมมาป่ะออส
ครับๆ
เขาก็จะท่องอะไรบางอย่างก็ไม่รู้แล้วก็ไล่ไปเลยนะพวกมึงอย่ามายุ่งกับคน อย่ามายุ่งกับคนเป็นคนตายแล้วก็อยู่ส่วนคนตาย
เออ
แล้วทีนี้เนี่ยเขาค่อนข้างมีของมีอะไรอย่างเงี้ยพอหลังจากสิ้นเสียงของปู่ ป่ะออสไอ้มือที่จับขาอยู่เนี่ยก็หายไป
ครับ
ส่วนโลงเนี่ยก็ค่อยๆลอยทวนน้ำขึ้นไปหาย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 ไปกับความมืดเลยอะ
เฮ้ย โอ๊ย
ใช่แต่ว่าโลงเนี่ยลอยทวนน้ำขึ้นไปเลยอันนี้ที่ลุงเล่าให้พ่อฟัง
ครับ
ค่อยๆลอยแล้วก็หายไปกับความมืดเลยอ่ะ
ครับลอยไปทางวัดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
พอลุงบอกว่า ใช่ครับแต่ว่า
ว้าย
พอลอยไปเสร็จปุ๊บ
อืม
ลุงก็ทีนี้เนี่ยมองไปอีกเนี่ยก็ไม่เห็นแล้วว่าหายไปไหน
อืม
ก็คือหลังจากทำธุระเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยก็ขึ้นไปนอนด้วยอาการขวัญหนีดีฝ่อนะครับต่อก็คือ
ครับครับ
พร้อมก็บอกว่าเนี่ยถ้าพ่อมาช้ากว่านี้นิดนึงเนี่ย ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันจะเอาตัวลุงลงไปในน้ำด้วยหรือเปล่าหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับ
เออเออ
ทีนี้เนี่ยพอวันนั้นก็ผ่านไปเปล่า ก็มีอยู่อีกวันนึง เป็นวันที่พ่อบอกว่าวันนี้จะทั้งหมดจะต้องจำไปจนวันตายเลยคือเรื่องวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่มี เหมือนเป็นงานวัดแบบเปล่าเป็นงานประจำปีอะไรประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
พ่อบอกว่าก็จะมีการละเล่นแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าสมัยก่อนจะเป็นพวกลิเกหรือเป็นโขนอะไรนี่มีหรือเปล่าพ่อบอกว่ามีการละเล่นอยู่
ครับ
ก็คือก็จะเป็น ช่วงที่เด็กๆเนี่ยเขาก็ออกมาเจอกันอะไรกันแล้วนะครับก็นั่งดูนู่นดูนี่กันไปก็เป็นที่สนุกสนาน
ครับ
คือด้วยความที่บ้านมันอยู่ติดวัดอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับการที่จะมาที่ออกมาข้างนอก
ครับ
ก็คือแค่ข้ามสะพานมาก็มาถึงแล้ว ขณะที่ดูจนอะไรเสร็จแล้วเนี่ยต่อกำลังจะเดินกลับบ้านเนี่ย ลุงเนี่ยซึ่งเป็นพี่ชายพ่อเนี่ยและเพื่อนอีกคนนึงก็คือแก๊งเขาจะมีกันอยู่3คนแหละ
อืม
ก็จะต้องเดินข้ามสะพานนี้ตอนกลับบ้านนะครับ พ่อบอกว่าขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณตี 1 ตี 2
ครับ
ขณะที่กำลังเดินเดินกลับอย่างนั้นเนี่ย ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งป่าออส อายุประมาณ30 ปี
ครับ
อยู่ดีๆก็พูดออกมาว่า จะรีบไปไหนกันล่ะ ดังมาจากข้างหลังขณะที่กำลังเดินกลับไปเนี่ยบ้านไม่หนีไปไหนหรอก
อา
อยู่คุยกับน้าหน่อยเขาก็พูดอย่างเงี้ย
อา ครับ
พอได้ยินอย่างนั้นปุ๊บ ทั้งพ่อทั้งลุงทั้งเพื่อนอีกคนหนึ่งก็หันมาก็เห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ ตัวซีดๆเขาก็บอกว่าเนี่ยคุยกับน้าหน่อยสิน้ามีเรื่องให้ช่วย
เออ
พอพ่อได้ยินแบบนั้นก็บอกไปว่าช่วยอะไรนะมันมืดค่ำแล้วพรุ่งนี้ก็ไปหาผมที่บ้านก็ได้ถ้ามีอะไรจะให้ช่วยนะครับ
อา
ลุงก็เสริมมาใช่เนี่ยมันมืดค่ำแล้วเนี่ย ง่วงนอนกันแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออๆ
อย่าให้มันเสียเวลาเลยพวกเราจะรีบกลับบ้านกันมันดึกมากแล้ว พอได้ยินอย่างนั้นนะตอน พ่อบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็เหมือนมีท่าทีโมโห
ครับ
แล้วก็พูดออกมาด้วยเสียงดังเลยว่าเป็นอะไรกันนักหนาแค่นี้ก็ช่วยกันหน่อยไม่ได้หรือไงเนี่ย
เออเออ
น้าเดือดร้อนเนี่ยก็เลยมาขอความช่วยเหลือพวกเองก็จะกลับบ้านกันอย่างเดียวเลย
เออ เออ
พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยทั้งสามคนก็อึ้งไปสักพักหนึ่ง แล้วก็คือคราวนี้ก็คือด้วยความเป็นเด็กอะหมอคือเหมือนโดนผู้ใหญ่ดุอะ
ครับ
ก็ แล้วน้าจะให้พวกเราช่วยอะไรล่ะ ทันใดนั้นป้าออส ผู้หญิงคนนี้ก็หมุนตัวไป
ครับ
ป้าออสหมุนตัวนี่คือหมุนไปแต่ตัว
ว้าย
แต่หัวนี่ยังหันอยู่ที่เดิม
เออ
แล้วก็ชี้ลงไปใต้สะพานแล้วก็พูดออกมาว่าเนี่ย ช่วยบอกให้ใครอ่ะมางมศพน้าขึ้นมาหน่อย
อ๋อ
น้าอยู่ตรงนี้มาหลายวันแล้ว
เหรอ
หนาวเหลือเกินพูดอย่างนี้ป้าออ้ส
โอ โอ๊ยครับ
โอ้ยขนลุก
โอ๊ย
ก็คือ
คือไอ้สะพานเดียวกันน่ะนะสะพานเดิมอะนะต้น
พ่อบอกว่า ใช่ครับ
เออ
ก็คือทีเนี้ยทั้งพ่อทั้งลุงทั้งเพื่อนเนี่ยคือยังไงก็ไม่ได้ฟังผิดแน่นอนอ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าให้พ่อช่วยงมศพเขาขึ้นมาหน่อย ทีนี้พออย่างนั้นเสร็จปุ๊บไอ้ร่างเนี่ยก็แปลสภาพเลยเป็นร่างที่ เหมือนบวมเหมือนขึ้นอืดอะป้าออส
บวมเหรอโอ้ โอ้
ใช่คือเนื้อเนี่ยเปล่งปลั่งคือเหมือน
<sighs>
พ่อบอกว่าคือเนื้อนี่เหมือนแบบ
ปริ
ปีออกมาป้าออสใช่เหมือนมัน ตามร่างกายนี่เหมือนมันแบบมันเดือดอะเหมือนน้ำเลือดน้ำหนองมันจะเดือดอยู่ในนั้นอะ
อืม เออ ครับ
แล้วก็ดวงตานี่เบิกโพลงสนออกมาจากเบ้าตาเลย
เออ
พอทั้งสามคนเห็นมันนั้นปุ๊บ วิ่งสิป้าออสวิ่งโดยไม่คิดชีวิตเลย
เออ ครับ
ทีเนี้ย พอถึงบ้านเนี่ยก็มาเล่าให้ปู่ฟังอีกอะ
เออ
ปู่ก็ได้ฟังอย่างนั้นก็เงียบแล้วก็ไล่ให้ทั้งสามคนเนี่ยไปนอน
เออ
พอไปนอนเสร็จปุ๊บพอตอนเช้าเนี่ยเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยก็ รู้เรื่องเลยป้าออสก็คือ
เออ
ปู่ก็พาพวกเพื่อนๆเขานะครับไปแถวๆบริเวณสะพาน
เจ้านั้นเออครับ
ก็ไป ดูตรงนู้นดูตรงนี้กันหาตรงนู้นหาตรงนี้กันปรากฏว่าเจอจริงๆป้าออส
ครับ
เป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง
อ๋อ
นอนจมอยู่ใต้ไม่อยู่นอนจมอยู่ใต้สะพานนะครับโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน
ครับ ครับ
แล้วก็ที่ร่างนั้นเนี่ยพ่อบอกว่ามีหินถ่วงอยู่
โอ้
แล้ว
ถูกฆ่ามา
ก็กลางหน้าผากป้าออสเหมือนมีตะปูตอกอยู่ตรงกลางหน้าผาก
ว้ายสะกดเออ
ด้วยใช่ คือทางบ้านพ่อบ้านปู่ผมเนี่ยคือเขาเป็นค่อนข้างทาง เล่นของทางอะไรอย่างเงี้ยป้าออส
ครับครับ
ครับตอกอยู่กลางหน้าผากก็คือ พอปู่แล้วก็พวกเพื่อนพวกอะไรเห็นก็รู้แล้วว่าน่าจะเป็นการสะกดวิญญาณเขาก็เลยเอาร่างขึ้นมาแล้วก็ทำพิธีเพราะว่าเขาค่อนข้างจะมีวิชาอาคมเหมือนกันนะ
ครับครับ
ป้าออส พอเอาขึ้นมาเสร็จปุ๊บเขาก็เอาไปเผากันวันนั้นเลย
ครับ
ทีนี้เนี่ยพออีตอนที่เอาไปเผาเนี่ยป้าออส อีกสิ่งหนึ่งที่พ่อเล่าให้ฟังคือเผาแล้วร่างไม่ไหม้ คือสมัยก่อนเนี่ยพ่อบอกว่าตอนเผาเนี่ยมันไม่ได้เป็นเตาอย่างนี้ป่ะคือเขาจะเหมือนเป็นกองฟอนแม่ป่าที่เอา
ใช่เป็นกองฟอน
เอาไม้มาสุ่มๆแล้วก็เอาร่างไปวาง
อืม
พ่อผมบอกว่า ร่างไม่ไหม้แล้วเหมือนแบบ คือน่าจะเส้นเอ็นยืดแต่ป่าออสคือเหมือนแบบศพเขาลุกขึ้นมา
ครับ เออเออ
แต่ มีเสียงร้องกรี๊ดออกมาดังเลยป่าออส
โอ้
จากศพอะ
ฮะ โคตร
พอกรี๊ดมาพอเห็นอย่างนั้นปุ๊บทางพวกปู่พวกอะไรผมเนี่ยก็เข้าไปทำพิธีกันอยู่พักหนึ่งเนี่ย แล้วก็เอาไม้เขี่ยๆให้ศพเนี่ยนอน นอน นอนลงไปเพื่อที่ให้เผาได้อะ
ก็เด้งดิ
ป่าออส ใช่ คืออยู่พักนึงอ่ะคือไม่รู้ครับพ่อบอกว่า
เออ
เขาก็คือไม่รู้ท่องคือเหมือนทำพิธีทำอะไรกันนะป่าออส
อืม ครับ ครับ
คือพอทำไปจนสักพักหนึ่งจนร่างมันเผาไหม้ไปเลยอะป่าออส
อืม
นั่นแหละฮะแล้วพอหลังจากนั้นมาพ่อก็กลางค่ำกลางคืนก็ไม่กล้าออกจากบ้านเลยเรื่องราวก็มีประมาณนี้ป่าออสที่พ่อเล่าให้ฟังตอนพ่อเป็นเด็ก
อืม อำ อำเภออะไรอ่ะต้น
ๆอำเภอบ้านนาครับ
อ๋อ โอ้โอ้
ครับ
น่ากลัวว่ะคือนึกภาพออกนะที่ต้นบอกอะสะพานเมื่อก่อนมันก็เป็นสะพานไม้อะนะบางที่อาจจะเป็นไม้ไผ่ด้วยซ้ำ
ฮะ ครับ ใช่ป่าออส นั่นแหละครับเห็นพ่อบอกเหมือนเป็นไม้ละนะอะไรละ
ระแนง
ใบละนาดเนี่ยผมก็
ไม้ระแนง
ครับประมาณนั้นแหละครับ
เออ
ครับ
โอ้
ครับผม
2505โดยประมาณนะ
ใช่ใช่ใช่ป่าออสนั่นแหละประมาณนั้นแหละครับ
โอ้
เพราะว่าพ่อผมเกิดปี2495ตอนนั้นก็น่าจะมัน
อ๋อ 10 ขวบ
8-9 ขวบ
เออ
ประมาณนั้นนะครับ
โอ้
ครับผม
นึกภาพไม่ออกป๋าเกิดไม่ทันเหมือนกันแต่ว่าทันกอผักตบที่ลอยมาตามน้ำอ่ะต้นเถาะทันอยู่
ครับ
เพราะว่าเว
ครับผม
ลาที่มันผิดปกติเนี่ย
ครับ
กอมันจะแยกแยกลอยมาทั้งกอแต่กอมันจะแยกแยก
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ป่ะออสมันจะมีสักกอหนึ่งที่แบบรอยแตกมา
ถ้าเกิดมันปกติ เออถ้ามันเป็นกอปกติอ่ะใบมันจะแน่น
ใช่ครับ
แต่บางทีมันก็มี ใครกินข้าวอยู่ขออภัยนะหมาตายลอยอยู่ใต้กอก็มีติดมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
บางวันคือเมื่อก่อนเนี่ยบ้านป๋าอยู่อนุสาวรีย์ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
ใช่ครับ
แล้วมันก็ต้องมีสะพานข้ามคลองแสนแสบแต่ว่าเป็นคลองที่ไม่ใหญ่แต่น้ำดำได้ใจ
ครับ ครับ
บางวันแบบบางช่วงที่แบบช่วงฤดูฝนน้ำมันก็จะเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเลิกเรียนหรือว่าไปโรงเรียนตอนเช้าเนี่ยเราก็จะเดินข้ามสะพานสะพานแล้วมันไม่มีราวเลยนะคุณผู้ฟังเมื่อก่อนอ่ะ
ครับ ครับ
ไม่มีราวเราก็ต้องเดินคือคนเมาแถวนั้นอ่ะเดินตกสะพานประจำ
ครับ
แต่ก็ไม่ตายเพราะว่ามันมีบ้านอยู่แถวริมน้ำเขาก็ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าครับผม อ๋อครับ
บางวันเนี่ยเดินข้ามสะพาน มีหมอนอยู่ในกออย่างเงี้ยเราก็เฉียว กลัวจะเป็นคนไงเราเดินข้ามไปตอนเด็กๆเราก็คิดตลอดอะคนหรือเปล่าอะคนหรือเปล่าอะเออเออนึกภาพออกกันนั่นอะ
คนใช่ ครับ ครับ นั่นแหละ
เออสนุกดีสนุกดีเรื่องของ
ครับ
คุณพ่อนะประสบการณ์ยุคนั้นนะป๋าเชื่อนะมีแน่ๆล่ะ
ครับปออส ครับ
มีแน่ๆเพราะว่ามัน
ครับ
เงียบๆนะป่ารกๆถนนเล็กๆไฟน้อยๆเออ
ใช่ปออส นั่นแหละฮะ
อืม
ตอนพ่อเป็นเด็กพ่อแบบโหเนี่ยจำมาจนทุกวันนี้เลยทุกวันนี้จะ70แล้วพ่อผม ก็บอกว่ายังจำได้เลย
อ่า ยังหนุ่มอยู่เลย70
ครับป้าออด
สนุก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 
ครับขอบคุณป้าออดมากครับ
โอเคโอเค
รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
เช่นกันครับคุณต้นขอบคุณมาก
ครับป้าออดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ